สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ พระกสิณหลวงพ่อเผือก วัดพระโยค ตำบลตลาด อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี พระกสิณเป็นพระเนื้อดินเผา ซึ่งมีส่วนผสมของผงอิทธิเจ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2470 มีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิขัดราบบนฐานบัว มือขวาวางหงายบนมือซ้าย เท้าขวาวางทับเท้าซ้าย มีเส้นรัศมีรอบองค์พระ หลวงพ่อเผือกท่านสำเร็จวิชากสิณไฟ พระกสิณหลวงพ่อเผือกมีพุทธคุณ เมตตามหานิยม โชคลาภ